สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้าน I am preaw salon ค่ะ ทุกคนคะวันนี้อยู่กับช่างเปรี้ยวเช่นเคยกับคลิปรีวิวผลิตภัณฑ์สำหรับวันนี้นะคะช่างก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักผลิตภัณฑ์แชมพูแล้วก็ครีมนวดผมจากนาเวนซี่ค่ะสำหรับแชมพูแล้วก็ครีมนวดผมของนาเวนซี่นะคะก็จะเป็นสูตรออร์แกนิกนะคะสูตรเดียวกันกับทรีทเมนต์เลยค่ะส่วนผสมหลักของเขาค่ะก็จะเป็นโปรตีนเคราตินแล้วก็คอลลาเจนนะคะเดี๋ยวเรามาดู packaging ของเขาก่อนนะคะนี่เลย packaging ของเขาก็จะมาในรูปแบบของขวดปั๊มนะคะปริมาณอยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะถ้าเป็นแชมพูค่ะจะระบุตรงขวดว่าแชมพูแต่ถ้าเกิดเป็น conditioner หรือว่าครีมนวดผมนะคะก็จะระบุไว้ตรงนี้ว่า conditioner ค่ะสองอย่างนี้นะคะวิธีการใช้นะคะทุกคนสำหรับแชมพูนะคะสระ หนึ่งถึงสอง รอบหลังจากนั้นเราก็ลงผลิตภัณฑ์ครีมนวดผมนวดจนรู้สึกว่าผมนุ่มแล้วก็ล้างออกได้ทันทีนะคะเหมาะสำหรับคนที่ผมแห้งเสียจากเคมีการจัดแต่งทรงผมด้วยความร้อนแล้วก็มลภาวะนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์แชมพูค่ะก็จะมีกลิ่นหอมสดชื่นนะคะทุกคนถึงจะมีโปรตีนที่สูงมากนะคะแต่เขาก็ให้ความรู้สึกที่เฟรชสดชื่นสระได้ทุกวันนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสของเขาก่อนนะเนื้อสัมผัสของผลิตภัณฑ์แชมพูนะคะก็จะเป็นเนื้อสัมผัสแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นเนื้อสัมผัสมิลกี้นะคะเป็นน้ำนมน้ำนมนิดนึงวิธีการใช้นะคะก็สำหรับผมสั้นอย่างช่างต้นนะผมสั้นประมาณนี้ก็สักครึ่งปั๊มก็ได้ค่ะสระสองรอบนะอ่ะนี่ให้ดูเป็นเนื้อมิลกี้แบบนี้นะคะแล้วก็ฟองเขานุ่มมากอันนี้ช่างเปรี้ยวบอกเลยว่าฟองเขานุ่มมากนะคะทุกคนเดี๋ยวช่างเปรี้ยวจะให้ดูนะอืมขออนุญาตนะคะนี่นะช่างเปรี้ยวจะฉีดน้ำให้ทุกคนดูเดี๋ยวเราจะมาดูฟองกันนี่พอเวลาเราตีนะคะทุกคนฟองเขาจะนุ่มมากเลยนะเห็นไหมถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปนะคะที่เราเคยใช้บางทีเนี่ยฟองเขาจะเป็นฟองแบบฟองเหมือนยังไงล่ะเป็นฟองที่เป็นฟองเหมือนกับเออเราซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยส่วนผสมของผลิตภัณฑ์แชมพูจากนาเวนซี่นะคะที่อุดมไปด้วยโปรตีนเคราตินเข้มข้นคอลลาเจนเข้มข้นนะคะแล้วก็โปรตีนที่มันสูงๆเนี่ยดังนั้นแล้วบอกเลยว่าฟองเขานุ่มแล้วก็หอมสดชื่นมากเลยนะทุกคนสามารถสระได้ทุกวันนะคะเพราะว่าช่างก็สระทุกวันเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของครีมนวดผมนะคะครีมนวดผมนะทุกคนแพคเกจจิ้งก็เหมือนกันเลยสังเกตดีๆนะคะวิธีการใช้นะเวลาใช้สังเกตดีๆนะคะทุกคนเนื่องจากแพคเกจจิ้งเขามาเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อสัมผัสของครีมนวดผมค่ะก็จะเป็นเนื้อ milky milky แบบนี้นะคะแต่ว่าจะมีความเข้มข้นมากกว่าแชมพู แต่ไม่ได้เข้มข้นขนาดทรีทเมนต์นะคะ นี่ทรีทเมนต์จะเป็นเนื้อทรีทเมนต์ที่เป็นกระปุกกระปุกที่ช่างเปรี้ยวได้ทำ preview ไปคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ อันนั้นน่ะเนื้อผลิตภัณฑ์เขาจะเข้มข้น แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของครีมนวดผมของ Navensi เนื้อผลิตภัณฑ์เขาจะไม่ได้ไม่ได้เข้มข้นนะคะเพื่อเพราะว่าเขาถูกออกแบบมาให้ใช้สำหรับ ทุกๆวันแล้วก็ใช้แบบ แบบยังไงล่ะทุกคนนวดไปแล้วไม่ต้องรออะไรเลยก็คือนวดแล้วสามารถล้างออกง่าย อันนี้คือจะเป็นคอนเซปต์ของผลิตภัณฑ์ครีมนวดผมนะคะ ทุกแบรนด์เชื่อว่าทุกแบรนด์ส่วนมากจะทำ texture ประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็กลิ่น กลิ่นสดชื่นมากทุกคนสดชื่นเป็นออร์แกนิกนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกๆวัน ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้นะคะ อย่างคลิปที่แล้วฉันก็ได้ทำ preview ผลิตภัณฑ์สปาไปเนาะหรือว่าทรีทเมนต์ในส่วนของผลิตภัณฑ์แชมพูแล้วก็ครีมนวดผมนะคะสองขวดนี้จะมาพร้อมกันจะมาพร้อมกันก็คือมาคู่กันนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาผมแห้งเสียมากก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์แชมพูแล้วก็ครีมนวดผม แล้วก็ใช้ตัวทรีทเมนต์กระปุกค่ะทรีทเมนต์กระปุกสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาผมแห้งเสียชี้ฟูมาก อาจจะใช้เป็นแชมพู ครีมนวดผม แล้วก็ต่อด้วยทรีทเมนต์ได้เลยนะคะ ทุกคนได้เลยนะใช้ได้ทุกๆวันได้เลย หรือถ้าแล้วแต่ว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเราต้องการการบำรุงที่มันเข้มข้นก็สามารถใช้แค่แชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์แต่ถ้าวันไหนที่เราต้องการการบำรุงแบบเร่งด่วน ไม่ได้มีเวลาเยอะก็แนะนำให้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ครีมนวดผมอย่างเดียวก็ได้นะคะ นี่ทุกคน อ่ะจบไปแล้วนะคะในตัวของผลิตภัณฑ์แชมพูแล้วก็ครีมนวดผมนะคะ มาแบบสั้นๆนะคะ ห้า นาทีพอสำหรับคลิปวันนี้ก็ สำหรับใครนะคะที่อยากจะดูวิธีการ ทำ how to หรือว่าวิธีการทำผมรวมไปถึงพรีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนติดตามช่างเปรี้ยวได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ใครที่ฟังรีวิวแล้วไม่เข้าใจค่ะ ช่างเปรี้ยวขออีกนิดนึงได้ไหมนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่ข้อมูลด้านล่างนะคะ เดี๋ยวช่างเปรี้ยวจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้ แต่ว่าถ้าเกิดไม่สะดวกอยากจะเป็นคอมเมนต์เพื่อที่จะแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ให้กับคนที่เข้ามาดูได้อ่านนะ เผื่อเขาจะมีคำถามเดียวกันกับเราก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย